ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพลอยอีกแล้วนะคะ ที่ PS Auto บ้านสวน Channel นะคะ วันนี้อยู่กันที่โซนกระบะนะคะสำหรับใครที่ตามหากระบะที่ผ่อนแบบเบาๆ ผ่อนถูกๆนะคะ รถดูแลอย่างดี น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนให้หมดแล้ว แม็กยางใหม่ด้วยนะคะ คันนี้เป็น Triton GLX Cab นะคะ เครื่อง 2,500 ซีซี จะบอกว่ารุ่นนี้ขายดีคนทักมาเยอะนี่ มีทั้ง 2 คันนะ แต่วันนี้นะคะมารีวิวนะคะของปี 2015 ก่อนนะคะสำหรับใครนะคะที่ ตามหารถกระบะแคปนะคะผ่อนถูกๆ 5,000 กว่าบาทมีไหม ถ้ามียกมือขึ้นได้เลยนะคะ คันนี้ผ่อนเพียง 5,000 กว่าบาท รายได้หมื่นต้นๆ คุณสามารถเป็นเจ้าของกระบะได้แล้วนะคะ กระจังหน้าคันนี้ค่ะ เป็นกระจังหน้าโครเมียม 2 ชั้นนะคะ ไฟหน้าฮาโลเจน ไฟตัดหมอกด้านล่าง ได้ล้อแม็กนะคะ แม็กใหม่ๆ ยางใหม่นะคะ แกะกล่องให้เลยนะคะ กระจกด้านข้างปรับไฟฟ้านะคะ นี่นะคะ พร้อมไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกด้วยนะคะ มือจับโครเมียมด้วยค่ะ สำหรับภายในนะคะ แม็กไลเนอร์ก็เป็นของ Mitsubishi Motors ตรงรุ่นแบบนี้เลย นี่นะคะ รถยังอยู่ในสภาพเลี่ยมๆอ่ะทุกคน นี่นะคะ เป็นกระบะพร้อมลุยพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคันนะคะ ผ่อนเบาๆนะคะ เพียง 5,000 กว่าบาทนะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูกันรอบคันเลยดีกว่าค่ะ ทำความสะอาดขัดเคลือบสีทำสปาให้ก่อนส่งนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้หมดเลย ภายในนะคะก็เป็นรถที่พร้อมใช้งานนะคะ ทุกจุด เบาะนะคะ เป็นเบาะพรมสลับผ้าทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเนี่ยเพื่อนๆดูนะ เบาะอยู่ในสภาพดีสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะคะ เป็นเบาะไททันของเขาตรงรุ่นแบบนี้เลยนะคะ มีกล้องหลังมาให้ด้วย มีไฟกลางเก๋งนะมาให้ด้วยนะคะ คันนี้ก็เป็นรถมือเดียวป้ายแดงมานี่พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยเห็นไหมคะ นี่ พวงมาลัยนะคะ ถุงลมนิรภัย SRS Airbag คู่หน้ามาให้ด้วย สวยมาก เนี่ยขับกระบะเท่ๆนะทุกคน น่าจะขับสนุกนะ นี่ค่ะ คันนี้ก็เป็นเก๊ใส่ของนะ เพื่อนๆไปติดจอติดอะไรได้เลยนะ มีเครื่องเล่นนะคะ เครื่องเสียงนะคะ โซนี่ช่องเสียบสาย USB AUX อยู่ตรงนี้แล้วเห็นไหมคะ นี่นะคะ ใช้งานได้ง่ายเลย มีรีโมทให้ด้วยอ่ะ นี่ค่ะ นะคะ เก็บรีโมทไว้ให้ตรงนี้นะคะ คันนี้เป็นรถเกียร์ธรรมดา MT นะคะ และสไตล์ของมิซูนะคะ ก็จะมีแบบเก๊ใส่ของนะคะ แบบนี้มาให้เบรกมือ ที่พักแขนนะคะ มีเก๊ใส่ของด้านล่างมาให้ด้วย คันนี้นะคะมาพร้อมกับ book service ติดรถมาให้นะคะ ภาษีพรบนะคะพลอยต่อให้ฟรีนะ ฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนทุกๆอย่างให้หมดเลยนะคะม่านบังแดดก็อยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคันนะคะ นี่เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วเห็นไหม นะคะ ดูแลกันอย่างดีทุกจุดจริงๆนะคะสำหรับใครที่ตามหากระบะอยู่นะคะคันนี้ผ่อนเพียง 5,704 บาท ได้สูงสุด 7 ปี 84 งวดเลยนะคะ Triton GLX Cab 2.5 ปี 15 ราคาพิเศษจบสดได้นะ ที่ 289,000 บาทนะคะ ฝากกันไว้ด้วยนะคะ เครื่อง 2.5 อีก 1 คันนะคะ ออกรถกับเรานะคะ จบทุกคันดันทุกเคสนะคะ บริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่ ส่งรถฟรีให้ถึงบ้านนะคะ 999 บาท จบทุกอย่าง จอง 100 แจก 2,000 จอง 1,000 แจก 20,000 นะคะ ออกรถวันนี้ขับฟรีผ่อนปีหน้า แถมยังมีโปรช่วยผ่อนให้ด้วยนะ ใครที่ตามหาอยู่ กระบะผ่อนถูกๆ คุณเจอแล้วนะคะ ฝากกันไว้ด้วยกับ PS Auto นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ